ก็ จำหน่ายตัวโครงเกี่ยวข้าวนะครับ สำหรับคนที่ไม่ใช้รถเกี่ยวข้าวเกี่ยวหญ้าเกี่ยวหญ้าให้วัวเกี่ยวข้าวนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเราจะติดเครื่องตัดหญ้าตัวนี้เป็นเครื่องตัดหญ้าสี่จังหวะนะครับจริงๆก็ใช้ได้หลายรุ่นอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับวิธีการใส่แล้วเราก็ถอด ถอดน็อตสามตัวครับจะมีน็อตสามตัวนี้ครับปกติเขาใส่ตัวตัดหญ้าอยู่ ถอดน็อตสามตัวนี้ออก อ่าเพื่อที่จะเอาตัวนี้ใส่เข้าไปแทนนะครับจะมีจุดยึดสามจุดตรงนี้เหมือนกันนะครับนี่ก็สนใจก็นะครับติดต่อศูนย์แปดหนึ่ง หนึ่งสี่สี่ เจ็ดเก้าเก้าเก้าเราขายโดยเฉพาะตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นโครงเกี่ยวนะครับ เป็นน้ำหนักเบาครับผม อ่าส่วนใบมีดก็ไปหาซื้อเอานะครับแบบนี้ที่ไหนก็ได้นะครับจะเป็นใบถี่หรือใบใบห่างก็ได้ไม่เกินสิบนิ้วนะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะมาดูการใส่นะครับว่าใส่ยังไงอันนี้เราก็ถอดออกแล้วคราวนี้เรามาดู ที่การใส่นะครับเขาจะใส่อย่างนี้นะครับอ่า อ่าแล้วก็ใส่ยึดน็อตเข้าไปสามตัว อ่า อ่าเดี๋ยวเรา ข้ามขั้นตอนนะครับแป๊บหนึ่ง แล้วเราก็ไขให้แน่นนะครับเดี๋ยวเราก็จะใส่ใบมีด เราติดแบบเฉียงๆนะครับ พอเราติดแล้วจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับจะเฉียงๆ ขึ้นเลย ยกสะพายเลย สะพายข้างหนึ่ง เดี๋ยวเราจะลองลองลองทำท่าให้ดูก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะใส่ใบมีด อ่าตัวนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะเฉียงๆแบบนี้อ่าแล้วเวลาตัดเรากวาดครับผม กวาดอ่าเอาให้ขนานกับพื้นนะครับ เอาตัวให้อ่าใบขนานกับพื้น อ่านะครับแล้วก็กวาด อ่า การใช้งานก็จะเป็นลักษณะนี้ครับเร่งเครื่องแล้วก็กวาดไปเรื่อยๆอ่านี่นะครับแล้วก็กวาด กวาดแล้วเราก็พลิกนะครับกวาดแล้วก็พลิกเพื่อต้อนให้เขาวางกองเป็นกองๆนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูเราจะใส่ใบให้ดูอีกทีนะครับเดี๋ยวขอข้ามขั้นตอน อ่านี่ก็เป็นการใส่ใบนะครับ
อันไหน อันนี้
อ่านี่เราก็จะเริ่มใส่ใบนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูตอนต่อไป แล้วเราก็ไขให้แน่นนะครับ สนใจนะครับติดต่อ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สี่ สี่ เจ็ด เก้า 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 นะครับตัวแทนจำหน่ายเราก็มีนะครับราคาอยู่ที่สามร้อยเก้าสิบบาทนะครับ เห็นชอบถามราคากันอ่าเราจะแจ้งราคาให้เลยนะครับ สามร้อยเก้าสิบบาทพร้อมส่งนะครับเก็บเงินปลายทาง ไม่เกี่ยวกับใบเลื่อยนะครับใบเลื่อยตัวนี้ไม่เกี่ยวครับเฉพาะโครงตัวนี้นะครับ สนใจสั่งซื้อนะครับโทรสั่งซื้อนะครับถ้าว่าจะพิมพ์มาใน YouTube เราจะมองไม่เห็นเราจะไม่ค่อยได้ดูนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการใช้งานนะครับเดี๋ยวเราจะสตาร์ทเครื่องให้ดูโอเค นะครับเดี๋ยวเราจะลองให้ดูนะครับตอนนี้เราใส่ไว้ก่อนน้ำมันเราไม่มีอ่าก็คือจะเป็นลักษณะแบบนี้ใบไม่เกินเก้านิ้วนะครับใช้ใบเก้านิ้ว อ่าอย่าเกินเก้านิ้วนะครับ โอเคครับผมขอบคุณมากนะครับ โครงเกี่ยวข้าวครับติดเครื่องตัดหญ้าสำหรับคนที่ไม่มีรถเกี่ยวข้าวครับ หรือเกี่ยวหญ้าให้วัวเป็นกองๆครับตัวนี้ สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สี่ สี่ เจ็ด เก้า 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 ครับ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ เอา อ่าเราใช้ใบอยู่ที่ประมาณสิบนิ้วนะครับตอนนี้จริงๆเราใช้ใบ ใบที่อ่าเก้านิ้วหรือไฟฟันถี่มันก็จะค่อนข้างตัดได้ดีนะครับเราไม่มีข้าวนะครับตอนนี้เราก็จะ ให้ดูแค่นี้ อ่า นะครับ เดี๋ยวเราลองสตาร์ทดูนะครับ อ่าไม่ต้องยกก็ได้อ่าไม่ต้องยกวางเลยอ่าหมุนเลยครับ อ่า ใช้ไฟฟันถี่จะสวยนะครับตอนนี้เราใช้ฟันห่าง เห็นให้ดูเฉยๆนะครับ ถ้าจะลองไงก็ YouTube อื่นมีนะครับไปดูได้เขาตัดกัน อ่าของเราไม่มีค่า